โปรลดราคากันอีกแล้ว Toyota Wish 2.0 Q ปี 2005 มาแล้วสมาชิกครับกับราคาตัดสด 189,000 บาท ใครสนใจพูดคุยราคากันได้นะครับ รถเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าสวยๆ แม็กจัดส่งมาให้สีดำหน้าท้ายเดิมๆ ไม่มีประวัติการชนหนักแต่อย่างใดครับ เอาไปใช้ครับรถครอบครัวที่ต้องบอกว่าสวยลงตัวคุ้มค่าคุ้มราคา ราคา 189,000 บาท รถจอดสมุทรปราการนะครับผมใครอยู่ใกล้อยู่ไกลแวะเวียนกันมาดูได้ ต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้นะครับ หรือว่าส่งคลิปวิดีโออยากดูส่วนไหนของรถดูได้หมดเลยเฮียก็ใจดีครับเพื่อนๆ และก็มีบริการ จัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใครสนใจ Toyota Wish สีดำคันนี้เบาะงามๆเลยครับ ห้องเครื่องใสๆเลยนะครับ ใครชื่นชอบราคาแบบนี้มาคุยกันได้ครับ 189,000 บาทครับ Toyota Wish Toyota Wish ใครชอบต้องรีบเลยที่นี่ส่งจริง รถตรงปกครับ ไม่วิ่งมา 150,000 กว่ากิโล ใครชอบอย่ารอช้าครับกับราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ใครพร้อมจบมาสื่อสารราคากันได้ ลดให้ได้ก็ลดไปนะครับเพื่อนๆกับราคาที่ต้องบอกว่าถูกแล้วถูกอีกครับเพื่อนๆ มาเลยด่วนเลยนะครับผมมาด่วนๆเลยนะครับ อย่ารอช้าครับ ใครพร้อมคันนี้ 189,000 บาท โทรมาที่ 0885845375 นะครับ